นะฮะ
ใช่ค่ะ
กรกฎได้ไพ่ ธรรมะธรรมโม
ยังไง
ปล่อยวางปรงปรงปรงอนิจจัง
อ่า
เพราะนั่นคือ
ทุกขังอนัตตา
ชาวราศีกรกฎช่วงนี้จะเข้าวัดฟังธรรม หรือไม่ก็ออกแนวปลงกับชีวิตปล่อยวางอยู่แบบสมถะ
อืม อ่า สบายใจด้วยหรือเปล่า
อยู่แบบพอเพียงปลดปล่อยหมดเวรหมดกรรมอะไรอย่างนี้ประมาณนี้นะฮะอย่างแรกเลยก็คือชาวราศีกรกฎจะเป็นลักษณะเหมือนหมดเวรหมดกรรม
เออ เออ <laughs> อืม
สุขภาพจะดีขึ้น
อ๋อดีๆด้วยนะคะ
นะครับ สองในเรื่องเกี่ยวกับด้านสภาพจิตใจจะโล่งโปร่งใจขึ้น
อืม
อารมณ์ feel แบบประมาณเหมือนเขาเรียกว่าอยู่ในห้วงของความปล่อยวางใช้ชีวิตแบบเขาเรียกว่าปล่อยจิตปล่อยใจ
รู้สึกดีด้วยซ้ำนะอาจารย์โอมอืม
ประมาณนี้นะฮะถ้าเป็นไลฟ์สไตล์ก็มีโอกาสได้ไปวัดได้ไปทำบุญ
เออไหว้พระ
ได้ไปหาเทพได้ไปทำพิธี
อืม
เกี่ยวกับพิธีกรรมสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรประมาณนี้ก็ได้นะครับหรืออีกมุมหนึ่งก็คือสิ่งที่คุณทำไว้ผลบุญที่คุณทำไว้จากนี้ไปก็จะได้รับตอบแทนอะไรประมาณนี้ก็ได้เป็นืการทำทานเป็นการช่วยเหลือสังคม
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ อ่า อ ม คิดดีทำดีรักษาศีล
อะไรอย่างนี้ครับช่วยเหลือผู้คนก็ได้ถ้าเป็นในเรื่องงานก็เน้นเกี่ยวกับงานที่ต้องเรียนต้องสอบจะดี
อืม อืม
หรืองานที่ต้องศึกษางานเรียนรู้จะดีมากงานที่เกี่ยวกับพิธีกรรมงานที่เกี่ยวกับการช่วยเหลือคนจะโดดเด่นนะครับตรงนี้แล้วก็ช่วงนี้ชาวราศีกรกฎจะมีเกณฑ์ได้สอนงานคน
อืม ค่ะ อ๋อ
หรือไม่ก็ได้ศึกษาได้เรียนรู้ในเรื่องงานก็ได้ประมาณนี้นะครับถ้าเป็นในเรื่องเงินทองก็แน่นอนครับชาวราศีกรกฎก็จะ
โอ้
ค่อนข้างจะไม่ยึดติดละอาจจะเมื่อก่อนเคยยึดติดใช้เงินฟุ่มเฟือยละโมบโลภมากมีความอยากได้อยากมีช่วงนี้ชาวราศีกรกฎก็จะเป็นลักษณะเหมือน
อืม
ปล่อยวางไม่ยึดติด เงินทองของนอกกาย <laughs> ประมาณนี้
ไปเรื่อยๆใช้ชีวิตให้สงบสุขเรียบง่าย
หรือไม่ก็เคลียร์หนี้เคลียร์สิน
อืม
จะหมดหนี้แล้วสบายใจ
โอ้จะหมดทุกข์หมดโศก <laughs> แต่จะสร้างทุกข์ต่อไหม
อะไรประมาณนั้นนะฮะตรงนี้ อาจจะปล่อยวางไม่เอาแล้วอะไรประมาณนี้นะฮะถ้าเป็นในเรื่องเกี่ยวกับด้านความรักก็แน่นอนครับมีเกณฑ์ชวนแฟนชวนคนรักชวนครอบครัวไปทำบุญทำทาน
<laughs> เออนะ อื
ไปไหว้พระไปขอพรเทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรเงี้ยนะครับหรืออีกมุมหนึ่งก็คือคุณจะมีเกณฑ์ที่จะได้เป็นธุระปะปังกับบุตรบริวารในเรื่องการเรียน
ม อืม โอเค โอ้
อาจจะเป็นเหมือนตัวเราได้ไปสอนลูกสอนหลานเป็นเหมือนครูอาจารย์เป็นเหมือนสอนให้เขา
อืม อืม
อะไรอย่างนี้ก็ได้
แนะนำ
แนะนำประมาณนี้นี่คือชาวราศีกรกฎครับผมครับ
อ่ะมีความสุขอยู่ในสายพระธรรมรสพระธรรมไปด้วยไหม
ประมาณนั้นเลยแต่บางคนก็วางแผนเรื่องการบวชหรือไม่ก็ศึกษาธรรมะอะไรก็ได้นะ
กรกฎเนาะ เออถึงขั้นอยากบวชเลยก็ได้นะถ้าเป็นผู้หญิงก็อาจจะแบบอยากจะบวชชี
อะไรประมาณนั้น
อยากรักษาศีลเนาะ